อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กลิ่นอายอันสูงส่ง บนเขาวิเศษมีไอมงคลพวยพุ่งแสงสว่างแตกกระเด็นไปทั่วสี่ทิศราวกับฝนดาวตกโปรยปราย สว่างพร่างพรายและงดงามทั้งยังเจิดจ้าน่าตื่นตะลึง เจ้าตัวเล็กนั่งขัดสมาธิบนก้อนหินใหญ่ ร่างกายส่องแสง แม้เขาจะปิดรูขุมขมไว้มิดปิดปากปิดจมูก แต่ยังคงมีน้ำทิพย์ที่กลายเป็นแสงไหลทะลักออกมา สว่างไสวไปทั่วบริเวณยอดเขา ฟุ่มเฟือยนักทำเช่นนี้สมควรโดนสายฟ้าฟาด นกแดงยักษ์ยืดคอ ถลึงดวงตาขนนกลุกชั่นมีลักษณะตกตะลึงพรึงเพริด นี่มิใช่น้ำค้างบนยอดหญ้าและมิใช่สายฝนที่หว่านไปทั่วท้องฟ้า นี่เป็นน้ำทิพย์ขนานแท้เพียงปรากฏขึ้นหนึ่งหยดก็สามารถทำให้โลกภายนอกโกลาหลได้ วัตถุวิเศษปานนี้กลับถูกเจ้าเด็กซนคนหนึ่งนำมาถลุงเช่นนี้ มันคิดว่าไม่เหมาะสม นกแดงยักษ์ร้องเอ๋งเอ๋งคล้ายคลึงหมาป่าไม่เหมือนปักษาร้าย หากสกัดไม่ได้ก็ให้ข้าเถิดอย่าสิ้นเปลือง นกแดงยักษ์กล่าวด้วยในตาแดงก่ำทั้งยังมุมานะจะทำด้วยตัวเอง อาปากพ่นหม้อดำใบหนึ่งออกมาอัครกะพริบวูบวาบเริ่มกะเก็บของเหลววิเศษเหล่านี้ข้าช่วยเจ้าอีกแรงหนึ่ง เซียวเทียนเองก็รู้สึกเสียดายลงมือช่วยเหลือนกแดงยักษ์ ขอบใจนะ ชายหนุ่มใจดีเจ้าโดดเด่น มีลักษณะพิเศษวันข้างหน้าจะต้องพุ่งทะยานฟ้าเป็นแน่ นกแดงยักษ์แสดงความขอบคุณ เซียวเทียนสะบัดแขนเสื้อเกือบจะเดินจากไปทันที หม้อดำกลางนภาช่างน่ากลัวอักขระกระจายตัวอย่างหนาแน่น ผนึกกำลังปล่อยสายฟ้าและเปลวไฟปิดผนึกที่แห่งนี้ไว้ เมื่อพินิจมองนี่ไม่ใช่หม้อดำของจริง แต่เป็นสิ่งที่ขัดฝนจากไข่นกหนึ่งใบ แสงดำ แปลบปลาบแวววาว มันขับประหนึ่งยกดำ น้ำทิพย์ออกจากร่างกายแม้กำลังหนีหัวซุกหัวซุน แต่กลับไม่มีสติมากมายนัก ของเหลววิเศษที่พุ่งออกเหล่านี้มีเพียงน้อย ล้วนถูกเก็บเข้าไปในหม้อดำจนสิ้น ฮ่าฮ่าของดี นกแดงยักษ์อ้าปากกว้างจะงอยปากจวนฉีกขาด หนึ่งเสียงดังอีกน้ำลายในปากแทบจะไหลย้อยออกมา รีบใช้ปีกนกแดงเพลิงเช็ดปากอย่างไว เซียวเทียนมองดูอย่างหมดคำพูดยายนกตัวนี้จึงมีลักษณะนิสัยเหมือนคนรู้ใจที่เพิ่งรู้จักของตน เห็นของดีก็น้ำลายสอนี่มันโรคบ้าอะไรกัน บนก้อนหินใหญ่เจ้าตัวเล็ก ลืมตาข้างหนึ่ง ปรากฏว่ามีแสงสว่างลอยออกมาอีกเช่นเคย จำเป็นต้องรีบปิดตาอย่างรวดเร็ว จากนั้นปิดปากพึมพำฟังไม่ได้สับว่านั่นเป็นของเหลววิเศษของข้า ฮ่าฮ่าตอนนี้เป็นของข้าแล้วรีบพูดเร็วเข้าพ่นแสงสว่างออกมาอีกสักหน่อย นกแดงยักษ์เอตโร ชายชุดเงินพูดโน้มน้าวว่า สหายข้าว่าเจ้ากระแอมออกมาเถิด อย่าฝืนรับมือเลย นี่เป็นถึงน้ำทิพย์ไม่ใช่ยาวิเศษกินเข้าไป เช่นนี้อาจเกิดปัญหาใหญ่ได้ มิเป็นไรข้าสกัดไปบางส่วนแล้วข้าไหว เจ้าตัวเล็กปิดปากพูดงึมงำยากจะเข้าใจได้ อะไรนะ เจ้าสามารถสกัดได้หรือ นกแดงยักษ์ได้ฟังก็เบิกตากว้างโดยพลัน จากนั้นเลียนท่าเลียนทางขานกยาวคู่นั้นขัดกันแล้วนั่งบนพื้นหญ้า ปีกทั้งสองประสานโอบหม้อ ดำเทของเหลววิเศษเข้าปากดังอึกๆ แล้วไม่พูดคำใด เริ่มทำการสกัด สหายแม้จะสามารถสกัดก็ไม่ได้เจ้าดื่มมากไปไม่สิบชั่งก็แปดชั่งได้กระมัง เจ้าต้องอาเจียนออกมาบ้าง มิเช่นนั้นข้าว่าสุดท้ายน้ำทิพย์นี้จะหลอมเจ้าจนละลาย เซียวเทียนเป็นกังวล เจ้าตัวเล็กปิดปากไม่พูดไม่จาดวงตากหลิงไปกลิ้งมานั่งขัดสมาธิอยู่ตรงนั้น ใช้แม้กระทั่งพลังจากการดื่มนม พยายามใช้อักขระช่วยทำการสกัดอย่างสุดกำลัง เสียงดังกึกก้องอักขระเปล่งแสบวูบวาบเวลาไม่นานนัก บริเวณที่เจ้าตัวเล็กอยู่มีหมอกควันพวยพุ่ง แสงสว่างตลบอบอวนท่วมท้นที่แห่งนี้โดยสิ้นเชิงส่องแสงไปทั่วยอดเขา กระทั่งตอนนี้น้ำทิพย์ไม่หนีอีกต่อไป แต่เริ่มตีวงล้อมข้างกายเจ้าตัวเล็กทำการต่อต้านเขาหมายย้อนกลับมาหลอมละลายเขาเสีย นี่เป็นวัตถุวิเศษมีความวิเศษอันยากจะจินตนาการเมื่อมันตัดสินใจเด็ดขาด เช่นนี้น่ากลัวยิ่งนัก เซียวเทียนสูดลมหายใจเย็นเยียบ กอดไหหยกในอกแน่น โชคดีที่ภายในหมีมุกหยุดเวลา มิเช่นนั้นของเหลววิเศษข้างในคงไม่สงบ โอย สุดท้ายนกแดงยักษ์แผดร้องออกมาอย่างทนไม่ไหว พ่นของเหลววิเศษออกมาในหนึ่งคำกลายเป็นแสงสว่าง แต่เจ้านกนี้ก็รวดเร็วยิ่งนักอ้าปากกว้างอีกครั้ง สูดเข้าไปอย่างรุนแรงกลืนมันลงไปอีกครา เด็กอำมหิตยืนหยัดได้ข้าก็ต้องต้านทานได้ มันตะโกนลั่น บนก้อนหินใหญ่เจ้าตัวเล็ก พร่างพรายโปร่งแสง อักขระจำนวนมากมายผนึกกำลังในกายสามารถมองเห็นน้ำทิพย์ต่อต้านอย่างรุนแรง ของเหลววิเศษบางส่วนหลอมละลายเข้าสู่เลือดเนื้อของเขาแล้วทำให้ร่างกายเจิดจ้ามากยิ่งขึ้น ถูกมันสกัดสำเร็จไปบางส่วนทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นมา นี่เป็นพลังปราณอันยากจะจินตนาการ ทรงพลังและมากมายมหาศาลอย่างเหลือเชื่อ หากเจ้าตัวเล็กคิดอยากสกัดมันได้ทั้งหมดยากเหลือเกิน คงฝืนทนจนร่างกายได้รับอันตรายเป็นแน่ และนี่เป็นเพราะร่างกายของเขาทัดเทียมได้กับอสูรบรรพกาลชั้นฟ้าวัยเยาว์ได้ หากเป็นคนอื่นคงระเบิดจนแหลกละเอียดไปเสียแล้ว ข้าไม่ยอม เจ้าตัวเล็กเบิกตาจนกลมกว้าง ทำแก้มพองลมปิดปากแน่นไม่อยากยอมแพ้เช่นนี้ จึงทำการพยายามครั้งสุดท้าย ตุ้ม น้ำทิพย์สำแดงอานุภาพด้วยเกรงว่าจะถูกเขาสกัด จู่โจมดูเดือดมาก ยิ่งขึ้นกายเขาราวกับลุกไหม้ขึ้นมา แม่งเอ๋ยเขาคงไม่ระเบิดหรอกนะ ข้าลองดูก่อนก็แล้วกัน นกแดงยักษ์เฝ้าสังเกตการณ์ เมื่อเห็นสถานการณ์ก็พ่นของเหลววิเศษออกมาเป็นคำเก็บเข้าไปในหม้อดำ พยายามกำราบและปิดผนึก เซียวเทียนเห็นจนคลื่นเหียนผู้อื่นคงไม่สามารถใช้ของเหลววิเศษนั่นต่อได้ เจ้านกตัวนี้มิใช่นกดี ตุ้ม น้ำทิพย์โจมตีเจ้าตัวเล็กกลาง กายสั่นสะท้านรุนแรง เสมือนจอกแหนกลางมหาสมุทร สามารถถูกโหมซัดให้พลิกคว่ำได้ตลอดเวลา ถูกโจมตีจนแหลกลานกลางเกลียวคลื่น เขาทำหน้าพองลมพึมพำว่า หากไม่ไหวจริงๆ ข้าจะนำมาบำรุงอาวุธสองชิ้นเสีย เจ้าตัวเล็กย่อมไม่ยอมใช้ชีวิตในการทดลองแน่ ต่อให้ของวิเศษดี เพียงใดก็ไม่สามารถฝืนดูดซึมเช่นนี้ได้ หากว่าไม่ไหวก็ทำได้เพียงยอมแพ้เท่านั้น ตุ้ม คลื่นใหญ่ชัดมาอีกครั้งร่างกายของเขาสั่นไหวรุนแรง เนื้อตัวถูกของเหลววิเศษฉลางกระดูกส่งเสียงดังกรอบแกรบ ประคับประคองต่อไปไม่ไหวแล้ว แต่ทว่าในตอนนี้เองทรวงอกของเขาก็ร้อนขึ้นมาทันใด ส่องแสงสว่างเจิดจ้าพร่างพราย ระเบิดคลื่นน่ากลัววินาทีนี้แม้แต่ฟ้าดินก็แปรเปลี่ยนสีไป กลางนภาก้อนเมฆดังกึกก้องลอยขึ้นลอยลงอย่างรุนแรงราวกับกระเพื่อมขึ้นลง ตามหน้าอกของเขาขุนเขาทั้งสี่ทิศคำรามดังสนั่น ราวกับจะแตกออกเป็นเสียง ชายชุดเงินสั่นสะท้านเร่งใช้อาวุธล้ำค่าป้องกันตนไม่กล้าเชื่อสิ่งเห็นทั้งหมดนี้แม้แต่นิด และนกแดงยักษ์กลับยิ่งตะลึงตาค้างปากอ้ากว้าง ปีกสั่นพับ พับไม่หยุดอย่างไม่รู้ตัว หน้าอกของเจ้าตัวเล็กกระเพื่อมขึ้นลงอย่างต่อเนื่อง ประหนึ่งมีกระดูกกำลังก่อตัวและส่องแสงหน้าเขย่าวขวัญ โชคดีที่เป็นเพียงคลื่นลูกเดียวเท่านั้น ไม่ได้แผ่ขยายด้วยพละกำลังมหาศาลอันไร้เทียมทาน น้ำทิพย์ในกายของเจ้าตัวเล็กถูกควบคุมไว้ได้ แปรเปลี่ยนจากกระสับกระส่ายเป็นสงบ สุดท้ายกลายเป็นกลุ่มแสงสว่างอันนับไม่ถ้วนจมหายไปในอกของเขา ประหนึ่งมีดวงอาทิตย์อยู่ตรงนั้น เจิดจ้าพร่าตาและกลางตะวันวิเศษเสมือนปกคลุมทารกแวววาวคนหนึ่งนั่งขัดสมาธิอยู่ภายใน เลือดลมเป็นกลุ่มกลุ่มราวกับดวงดาราพราวระยับรวมตัวกันในบริเวณนั้น น้ำทิพย์เป็นสารบำรุงชนิดหนึ่ง ถูกเลือดลมเหล่านั้นดูดซึมอย่างรวดเร็ว ผสานเข้ากับพระอาทิตย์ดวงน้อยตรงกลาง ประหนึ่งมีผู้สูงส่งถูกเลี้ยงดูในครรภ์นั่งขัดสมาธิอยู่ใจกลาง เจ้าตัวเล็กอกสั่นขวัญ แขวนเขาสัมผัสได้ถึงพลังพิเศษอย่างหนึ่งกำลังตื่นได้อย่างชัดแจ้ง เสมือนว่าจะซ่อมแซมร่างกายที่บาดเจ็บของเขา กลิ่นอายเช่นนี้คุ้นเคยเป็นอย่างมาก เพราะเขาเคยรับรู้เมื่อครั้งเยาว์วัย กระดูกขั้นสูงสุด ดวงตาเจ้าตัวเล็กชุ่มน้ำตาเล็กน้อย หลังจากเขากำเนิดเกิดเรื่องราวมากมาย นำแสดงโศกนาฏกรรมที่หฤโหดและนองเลือดเป็นฉากฉากกระดูกล้ำค่าถูกขุดเดิมเป็นทายาทสายตรงแห่งจวนหวู่หวัง แต่กลับลี้ภัยอยู่ต่างแดนแยกจากญาติสนิทบิดรมารดาเป็นตายร้ายดีก็ยากจะคาดเดา ทั้งหมดนี้เกิดจากกระดูกชิ้นนี้ เดิมทีกระดูกขั้นสูงสุดและพลังปราณล้วนถูกคนช่วงชิงเอาไปฝังรากในกายของสือยี่ ชายหนุ่มดั่งเทพเจ้าผู้นั้นคิดว่าคงยากจะพบเจอได้อีกต่อไป ทว่าตอนนี้หน้าอกของเขากำลังร้อนรุ่ม ประหนึ่งกระดูกชิ้นหนึ่งจะถือกำเนิดอีกครั้ง ส่องแสงเจิดจ้าพร่าตากลายเป็นตะวันดวงเล็กทำให้ผู้คนไม่สามารถจ้องมองโดยตรงได้ เจ้าตัวเล็กรับรู้ได้อย่างชัดเจน เลือดลมในร่างกายกำลังฟื้นคืนอีกครั้ง กำลังกำเนิดใหม่รวบรวมพลังต้องการกำเนิดกระดูกขั้นสูงสุดอีกครั้ง การคาดการณ์ของท่านเทพหลิวเป็นจริงแล้ว เขาพึมพำกับตัวเอง ตลอดทางเขามีหลากหลายอารมณ์ แต่ใจหนึ่งดวงก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอด บริสุทธิ์ไร้มลทิน เขาต่อสู้กับผู้สูงส่งมาตลอดไม่สั่นคลอนแม้แต่นิด ตอนนี้เขารู้สึกดีมาก ร่างกายอาบแสงสว่างมหัศจรรย์สัมผัสถึงความร้อนระอุและน่ากลัวในทรวงอกมากยิ่งขึ้น ราวกับมีผู้สูงส่งคนหนึ่งกำลังหลับไหลรอคอยเขามาปลุก ต้องมีสักวันที่กระดูกขั้นสูงสุดจะเกิดใหม่อีกครั้ง เจ้าตัวเล็กกำหมัดแน่น เขาไม่ได้ถูกความสุขโจมตีจนสูญเสียสติสัมปชัญญะ ตระหนักรู้อย่างตื่นตัวว่าเพียงแค่น้ำทิพย์ยังไม่พอจะทำให้กระดูกชิ้นนั้นถือกำเนิดใหม่ แต่เขารู้ว่ามันต้องสำเร็จในวันข้างหน้า สามารถทำได้ เพราะวันนี้เขามองเห็นความหวังแล้ว กระดูกขั้นสูงสุดจะต้องนิพพานแล้วกำเนิดใหม่เป็นแน่ และเขาเองก็เช่นกัน ต้องมีสักวันที่เขาจะเกิดมาพร้อมกับการอาบเปลวไฟวิเศษอยู่เหนือมันและยิ่งใหญ่มากขึ้น น้ำทิพย์แข็งแกร่งมาก แฝงไว้ด้วยความสามารถวิเศษอันไม่รู้จบรู้สิ้น แม้แต่เหล่าทวยเทพบรรพกาลยังต้องการใช้มัน แต่หนนี้เจ้าตัวเล็กดื่มมากไปปรากฏว่ากลับถูกกลุ่มแสงในทรวงอกดูดซึมจนสิ้น กล้ามเนื้อของเขาไม่มีแสงสว่างไหลพรั่งพรูแล้ว ของเหลววิเศษทั้งหมดถูกสกัดหายเข้าไปในทรวงอก เหมือนกับมีเปลวไฟวิเศษกำลังแผ่เผาอยู่ตรงนั้นสุดท้ายก็ค่อยๆจางหายไป แข็งแกร่งเหลือเกิน ไกลออกไปนกแดงยักษ์ทอดถอนหายใจเมื่อครู่มันตกใจสุดขีดยามที่หน้าอกของเจ้าตัวเล็กเปล่งแสง ฟ้าดินราวกับส่งเสียงร้องไปพร้อมกับการหายใจของเขา น่ากลัวเหลือหลายอย่างแท้จริง บัดนี้สงบลงในที่สุดที่แห่งนี้เงียบสงัดร่างกายของเขาไร้แสงสว่างระยิบระยับแล้ว ตุ้ม ทันใดนั้นลำแสงวิเศษโชติช่วงพุ่งขึ้นปกคลุมยอดเขาอีกคราชายชุดเงินและนกแดงยักษ์สะดุ้งสะเทือน นึกว่าภาพเหตุการณ์น่ากลัวเช่นเมื่อครู่จะเกิดขึ้นอีกครั้ง แต่ทว่าครั้งนี้พวกเขาเป็นกังวลมากไป เจ้าตัวเล็กเนื้อตัวส่องแสง ข้างกายปรากฏภูเขาไฟลูกที่แปดลาวาไหลทะลัก พลังมหาศาลจนน่าตื่นตะลึง บรรลุเช่นนี้เลยหรือ ไม่ว่าเซียวเทียนหรือนกแดงยักษ์ต่างก็ตะลึงงัน เพราะไม่มีลางบอกแม้แต่นิด เจ้าตัวเล็กเปิดมันได้สำเร็จทันที ผู้มีถ้ำสวรรค์แปดแห่งพบเห็นได้ยากยิ่งนักในเผ่าพันธุ์มนุษย์ สามารถยกย่องว่าเป็นผู้มีพรสวรรค์ได้ ตอนนี้เจ้าตัวเล็กบรรลุอย่างง่ายดาย ทำให้เซียวเทียนและนกแดงยักษ์แคลงใจ เสมือนว่านี่ยังไม่ใช่ศักยภาพขั้นสุดของเขา บางทีอาจมีสักวันเขาอาจเปิดถ้ำสวรรค์แห่งที่เก้าก็ได้กระมัง ต้องรู้ว่าถ้ำสวรรค์แห่งที่เก้าพบได้ยากนักในความเป็นจริง มีเพียงการจารึกในตำราโบราณเท่านั้น ทำให้ผู้คนสงสัยมาโดยตลอดว่ามันมีอยู่จริงหรือไม่ เจ้าตัวเล็กยึดขยายยังไม่ทันสัมผัสความต่างของถ้ำสวรรค์แห่งที่แปด ก็รู้สึกตัวก่อนแล้วว่าร่างกายเปลี่ยนแปลงไป โครงสร้างร่างกายพัฒนาขึ้นอย่างทับทวีเหนือกว่าที่แล้วมาอยู่มาโข